เกิดสิบตกผีเลยบ่
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมา ตามล่านะครับชะโดอยู่ที่ น้ำก่ำนะครับ ธาตุพนม เดี๋ยววันนี้นะครับทีมงานก็ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าคนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะครับว่าวันนี้ จะเป็นยังไงเพราะว่าหมายนี้ก็ นานแล้วนะครับที่ไม่ได้มา ดูดูนะครับเส้นทางที่เข้าไปนะครับ เดินหน้าจะเป็นนาโดนะครับ นี่นานัทนะครับ นี่ก็ นาแมนครับนาแมน
ครับผมครับผม
ว่าไงครับวันนี้ครับครั้งแรก
ครั้งแรกครับวันแรกครับไม่รู้จะเป็นยังไงครับ
เดี๋ยวมาลุ้นเลยนะครับ
ยายลุยหน้ากันบ่อยากลุยหน้ากันกันตะเวนโต๊ะไปพุ่นเด้อ
ครับครับยาย ไปทางตะเวนตกทางใดตะเวนตกทาง
โอ้ยว่าทางซ้ายตะวันตก
ตอนนี้เราก็หลงนะครับ หลงทาง เดี๋ยวต้องหาทางเข้าก่อนครับ เซียนใหญ่ของเรานะครับ สาวงาบๆเลยนะฮะตอนนี้ สุดยอดเลยครับ ตามหา หมายชะโดนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวดูนะครับอุปสรรค ระหว่างทาง นี่นะครับ อันนี้ก็ เหนื่อยครับ ดูครับ เฮ้มันลีกได้อยู่นี่ เฮ้ เชอรี่หน่วยใหญ่เลย หอยเชอรี่หน่วยใหญ่เลย ลูกใหญ่มากเลยครับหอย หอยน้ำก่ำ ทางดีๆมีไม่เดินนะครับ ทางดีมีเซเว่น ทางไม่เป็นเซเว่นก็ไม่มีครับ เดี๋ยวถอดเกิบก่อนนะครับ ใส่เกิบเดินยากมากเลย ไม่ใช่ทางคนนะครับ <laughs> ทางควาย วิทย์แล้ววิทย์แล้ว โอ้ลม ติดดะ โอ้ตะผักได้ ควายลงก้อนเมือก ควายสามตัวไปแทะก้อนนะนะ วิทย์ละ ฮะหมูมีนะ พี่เลือกเขามาป่าพี่ ฮ่าเรียบร้อย ก็รอดมาได้นะครับ โอ้โห สุดยอดมากครับสำหรับเส้นทาง สำหรับหมายนะครับก็เหลืออีกประมาณสัก ห้าร้อยเมตรนะครับ ใช้ ไม่ได้ยินเสียงปะ เราก็ถึงแล้วนะครับ หมายของเรา หมายนี้ก็ อาจจะเป็นหมายที่ลึกลับหมายหนึ่งนะครับ ที่น้อยคนจะรู้จัก แต่คงมาไม่ถูกหรอกครับ เดี๋ยวไปดูเลยนะครับว่าหมายเป็นยังไง เราก็มาถึงจุดหมายนะครับ
บ้าเอ้ย
หลงทางไปกับ ป่าโต้งนะครับ ประมาณ <laughs> ไกลเติบ นะครับ